สวัสดีครับ ผมชื่อประภาวิทย์ แสนศรีชันชัยครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ ผมสอบ IELTS ได้ 7.5 ครับ เหตุผลที่ผมเลือกเรียน IELTS ที่ Wall Street English ก็เพราะว่าผมเชื่อมั่นมากว่าคุณครูจะช่วยให้ผมไปถึงเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ครับ ตอนนี้กำลังรอไปเรียนต่อคณะนิติศาสตร์ที่มหาลัย Penn State ประเทศอเมริกาอยู่ครับ ก่อนหน้าที่ผมจะมาเรียนครับ ผมเขียนไม่ค่อยเก่ง แล้วทีนี้ก็คืออาจารย์เขาก็จะค่อยๆสอนว่าใช้ไวยากรณ์ยังไง ใช้คำยังไง มันจะได้ถูกหลัก sentence ถูกหลักที่ IELTS เขาวางไว้ในเรื่องของการเรียนผมได้ไปเขียนหนังสือแนะนำตัวครับ ส่งให้ทางมหาลัยที่อเมริกา ก็ทำให้ผมได้ทุนเนี่ยกลับมา การเรียนภาษาอังกฤษมันต้องค่อยๆฝึกครับ ก็คือถ้าคุณจะเรียน IELTS แนะนำว่าหาคอร์สเรียนดีกว่า การมีครูสอนอะไรพวกนี้มันจะทำให้เราง่ายขึ้น แล้วคะแนนที่เราได้ก็จะดีขึ้นด้วย เราก็จะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศมีโอกาสมากขึ้นนั่นเอง